ตำรวจเข้าจับกุมเบนซ์ ท่าทรายขณะกำลังนั่งรถตู้โดยสารเข้ามาหาครอบครัวในตัวเมืองกาญจนบุรีหลังจากหนีกบดานกับชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่าโดยยังคงยืนยันนะครับว่าจ่ายสวยให้กับตำรวจสุพรรณบุรีจริงซึ่งมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานยืนยันครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีร่วมแถลงผลการจับกุมนายอดิศักดิ์ศรีสะอาดหรือเบนซ์ ท่าทรายผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดเครือข่ายพันโทยี่เซหลังจากก่อนหน้านี้นายอดิศักดิ์โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวขู่ฆ่ายกโรงพักตำรวจภูธรศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะไม่พอใจที่ลูกน้องในเครือข่ายถูกตำรวจตามจับกุมหลายคน โดยการจับกุมเบนซ์ ท่าทรายนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายอดิศักดิ์จะเคลื่อนไหวเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจึงวางกำลังตั้งด่านตรวจค้นรถทุกคันโดยละเอียดกระทั่งพบผู้ต้องหาโดยสารรถตู้ประจำทางปะปนมากับผู้โดยสารอื่นจึงจับกลุ่มบริเวณจุดตรวจแยกน้ำตกตะเคียนทองอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนกรณีที่นายอดิศักดิ์เคยโพสต์ข้อความเรื่องเจ้าหน้าที่รับสินบนนั้นพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีมูลมากน้อยเพียงใดซึ่งหากพบความผิดจะดำเนินการตามขั้นตอน ขณะที่นายอดิศักดิ์เปิดเผยนะครับว่าในช่วงหลบหนีคดีได้อาศัยอยู่กับเพื่อนชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่าและไม่มีการเคลื่อนไหวด้านยาเสพติดแต่อย่างใดส่วนที่เดินทางเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อต้องการเยี่ยมครอบครัวแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ก่อนอย่างไรก็ตามยังคงยืนยันว่าข้อความที่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก มีตำรวจจังหวัดสุพรรณบุรีรับสวยนั้นเป็นเรื่องจริงโดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงยืนยันซึ่งแม้คลิปดังกล่าวจะถูกลบจากโทรศัพท์ไปแล้วก็สามารถจะกู้คืนมาได้
ข้ามมาเองครับ
ข้ามมาเอง
กลับมาเที่ยว
ไปเที่ยวไหนครับ
กลับมาเที่ยวบ้านเฉยๆครับ
บ้านที่ไหน
ก็บ้านผมอะ
ไม่กลัวเหรอหลังจากที่เคยประกาศฆ่าตำรวจยังไม่กลัวเหรอ
ไม่เคยกลัวครับ
ไม่กลัวตำรวจหรือไง
ไม่กลัวครับ
ยังไงทุกวันนี้ก็ยังไม่กลัว
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดไง ผมไม่ผิดไปกลัวอะไร
แล้วกรณีที่มีหมายจับนั้นแสดงว่าคุณถูกต้อง
ก็ ผมก็อาจจะผิดไงผมผิดเฉพาะเรื่องยา ก็แค่นั้น
และที่คุณหนีไปอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคุณไปอยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อนครับ
แล้วไม่กลัวถูกจับเหรอคะเข้ามาคราวนี้ เรา
ก็ไม่กลัวเพราะตรงนู้นคือมีปัญหาทางนู้นหน่อยไง
ก็คือเราอยู่ทางนู้นไม่ได้แล้วเราเลยต้องมา
อยู่ได้ครับ แต่ว่ามีปัญหาถ้าอยู่แล้วคือเพื่อนมีปัญหาไง
มันถูกกดดันอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับผม
เข้ามา
ไทยเราอยู่มีใครดูแลเราบ้าง
ฝั่งไทย ผมไม่ได้อยู่ฝั่งไทย
ไม่เคยเข้ามาเลยครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับ
เข้ามามีการต่อรองกับเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่มีครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีกรมสันติกลั่นบุตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรียืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนายอภิศักดิ์โดยไม่มีการจัดฉากร่วมกับชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่าแต่อย่างใดแต่ทางการข่าวทราบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีไปอาศัยอยู่กับชนกลุ่มน้อยและมีการเคลื่อนไหวที่จะเข้ามาในตัวเมืองจึงวางกำลังเจ้าหน้าที่สกัดจับและจับกลุ่มได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา